Welcome Welcome สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Cabin Crew Life Simulator นะครับ ผม part นี้ก็เป็น part ที่ แปด กันแล้วนะครับ โอ้โหนะแปด part นะยังเอ่มยังไม่มีตังค์เหมือนเดิม <laughs> ตังตังหมดเหมือนเดิมนะเมื่อ part ที่แล้วผมก็ลืมเนาะลืมกดเอ่อเอ่ออะไรนะ กด confirm เมนูนะเรียบร้อยนะ ตังตังหายหมดเลยแตกนะอันนี้ <laughs> ตังก็เลยไม่ไม่ไปไหนสักทีนะอันนี้เล่นไปแล้วก็จนเหมือนเดิมนะอันนี้โอ้ยนะโอเค แล้วก็ part ต่อจาก part ที่แล้วนะนี่ปลดล็อกอันนี้เลยนะ นี่นะนี่มีแฮมเบอร์เกอร์กับเออซุปมาเนอะแบบให้เขาให้เราเอาไปเวฟเนอะอันนี้เนอะหาเรื่องเพิ่มเติมอีกแล้วนะอันนี้ <laughs> ให้เราเวฟได้นะอันนี้นะเออนะก็ถือว่าเออมีลูกเล่นเพิ่มเติมเข้ามานะมีให้เวฟได้นะนี่นะแบบอาหารเวฟเนอะแบบร้อนๆนะครับร้อนๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีที่นะแบบปลดล็อก perfume แล้วนะน้ำหอมนะน้ำหอมกับลิปสติก box นะอันนี้นะโอ้โหแต่ราคาคุณดูสิ ราคาแบบโอ้โหแม่เจ้านะแบบอือหือใครจะซื้อลงวะเนี่ยดูตังค์ผมด้วยนะพันแปดไอ้พันหกเนาะ ยังยังไม่มีตังค์ซื้อของไปขายเลยตอนนี้นะเออโอเค ไหนดูซิวันนี้เรามี flight อะไรกันบ้างนะโอ้โหเอาอีกแล้ววนอยู่แค่สองสองเที่ยวเนี้ย รัสเซียกับมิวนิกนะวนอยู่สองอันนี้นะเออ อ่ะโอเค อันนี้เป็นมิวนิกแล้วกับเอ่อรัสเซียไปมิวนิกนะอันนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมงนะตอนนี้เป็นรอบบินรอบเช้านะแล้วก็เป็น gate หนึ่งนะ เอ เอ็น โอเค ไปห้าสิบหกที่ด้วยนะ seat Total Passenger สี่สิบสอง โอ้โห Total Passenger สี่สิบสองเองเหรอน้อยจังเลย โอเค ไป เดี๋ยวเราเก็บก่อนแล้วเก็บของปุ๊บไปปั๊บเลยนะ ไม่ต้องรอช้านะ ห้องนงห้องน้ำมีไว้ประดับเฉยๆนะ ไม่ได้ทำอะไรนะอันนี้นะ <laughs> โอเค ไปครับ airport เหมือนเดิม ไม่ไหนไหนขับไม่ไปครับไม่ไป โอเคมาแล้วนะตอนนี้นะอยู่ airport แล้วนะเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะโอเคอยู่ airport เรียบร้อยปุ๊บเราก็เราต้องไอ้อันนี้อยู่อ๋ออยู่ที่เอ่อรัสเซียนะรัสเซีย อันนี้เราอยู่ที่รัสเซียนะอันนี้เราไม่เคยมาปะวะเราเคยมาแต่ปลายทางไหม ผมก็ไม่แน่ใจนะเอ้ยเคยมานี่หว่า เออเคยมาปลายทางนะแต่ไม่เคยมาแบบต้นทางนะแบบบินบินออกนะบินแต่แบบบินเข้ามาอย่างนี้นะเออ โอเค อันนี้เช็คอินจ้าสวัสดีจ้าคุณพี่จ๋าอืมสวัสดีจ้าที่รักอื มเหมือนเดิมเลย
Could you show me your I D badge, please?
นี่จ้า ไอดีจ้า
Wait a minute.
senior เหมือนเดิมนะจ้า ดิฉันเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจ้าเป็น senior <laughs> อัปเกรดไว้ไวนะนี่นะแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ สแกนจ้า แต่ตรงนู้นมันเดินผ่านได้ปะวะอาจจะเดินผ่านได้นะตรงเนี้ย อ๋อเออมันอาจจะเดินผ่านแล้วเราจะขึ้นเธอทำไมวะ เออไม่เป็นไรครับตัวตัวไปเถอะเนาะ นี่ gate หนึ่งนะโอ้โหคนรอเต็มเลยนะ เอาละเดี๋ยวนี้เรา เราต้องทำการเอาซื้อแบบซื้อของก่อนซื้อชั้นก่อนด้วยนะโอ้โหคนเต็มเลยนั่งกันบ้างก็ได้พี่เอ้ยไม่คิดจะนั่งกันเลยเหรอเนี่ย storage เราต้องซื้อก่อนไม่ซื้อไม่ได้นะอันนี้ โอเคซื้อมา รอบนี้ผมจะไม่พลาดแล้วนะเอาหวยมาหนึ่งอัน หวยหนึ่งพอปะวะเออหวยหนึ่งพอเนาะ แล้วก็โอ้โหลิปสติกแพงมากเลยอะ ขอลิปสติกทั้งหนึ่งอันแล้วกันอ่ะ ถือว่าลองนะถือว่าซื้อมาลอง อ่ะ อุ้ย พันสองแล้วเหรอ <laughs> พันสอง อ่ะเอาเบอร์เกอร์ไปสักสองเนอะ เออเบอร์เกอร์สองน่าจะพอนะแล้วก็ซุปด้วยอ่ะซุปสอง พอไหม พอเหอะตังค์ไม่เหลือแล้ว <laughs> นะ เออ พอแล้วล่ะ ตังค์ไม่เหลือแล้วนะ อันนี้เจ็ดสิบสองคือจำนวนเหรอ อ๋อ หรือราคาวะ อ๋อ ราคา ราคาเนาะ แค่นี้พอไหมอ่ะ ผมกลัวไม่พออ่ะ แต่ก็เออ นะ ตังค์มันมีแค่นี้จริงๆคุณ มันไม่พอจริงๆนะ แล้วก็เอาอันนี้ไปแล้วกัน สักสองเนาะ สองพอไหม เออ พอแหละ เพราะตังค์ผมจะไม่พอเลย <laughs> เหลือแค่นี้จริงๆ หมดตูดแล้วจริงๆนะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเค บายไป โอเค ดูคุณดูดูตังค์ผม เหลือร้อยยี่สิบสี่เหรียญนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง confirm เมนูเลยได้ไหม ขอ confirm เลยได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวลืมอีกนะ นี่ add เข้ามา ขอบวกได้ไหม ขอสัก เอ่อ ห้าเหรียญแพงไปไหม ห้าเหรียญไม่แพงไปหรอกเนาะ ขอขอกำไรหน่อยนะ <laughs> ไม่มีตังค์แล้ว ตังค์หมดตูดแล้วอันนี้ อันนี้นี่ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ผมขอสัก สิบเหรียญได้ไหม สิบเหรียญ ขอสักสิบสิบสิบสามเหรียญไปเลยไป ขอบอกขอบวกหน่อย ขอบวกหน่อยนะ บวกนิดนึงนะ ส่วนพวกซุปเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ confirm มาให้ไหมอะ พวกทรงพวกซุปอะ หรือมันแบบ มันไม่เกี่ยวกันวะ อาจจะไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวลองไปดูสิดิฉันขอลองไปดูก่อนนะคะว่ามันเกี่ยวหรือเปล่านะ แบบซุปอะไรอย่างนี้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมกลัวเหมือนกันว่าแบบเดี๋ยวหายตังหายอีกนะอันนี้สวัสดีเจ๊สวัสดี อันนี้เปิดไปเลยครับ อันนี้ก็ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะ กดกดไปก่อนเนาะ เปิด เปิด โอเค เปิดประตูเลยครับ โอ้เจ๊ลุกเลยเหรอ ดิฉันมาเจ๊ลุกเลยเหรอเนี่ยฮะ เออทำดี เฮ้ย โหขนมปัง มันมันเยอะจังวะ ผมเริ่มระแวงใจ <laughs> ระแวงระแวงแล้วนะเนี่ย ให้มาเยอะเหลือเกิน เออ ว่าแต่ที่เวฟอยู่ไหนครับ อ๋อ ที่เวฟอยู่นี่นะ โอเค วิ่งกลับไปก่อนเจ๊วิ่งกลับไปก่อน เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา อ่า เจ๊มาช่วยยกของหน่อย เอ่อ นี่เจ๊เอ้ยไม่ใช่
I'm sorry, but I won't be able to do that right now.
ไม่ใช่ cabin check นี่เจ๊อ่าไปช่วยยกของ หน่อยขอบคุณจ้าเอ่อ
Copy that, I'll get it done.
ขนมปังผมว่าต้องเอาไป ไว้เยอะอยู่นะเนี่ย ไม่ได้น้อยๆเลยนะเนี่ย โอ้ perfume เออ นี่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะ perfume เหรอเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ perfume พวกของหวยลอตเตอรี่อะไรพวกนี้วันนี้ ไปเจ๊ไปไปไป อันนี้เอาไว้นี้ก่อนเนาะ น้ำหอมกับ perfume ไว้ตรงนี้นะ โอเค แล้วก็เออโอ้ยอันนี้ซุปนี่หว่า เอ้ยอันนี้เดี๋ยวผมต้องจัดการนี้ก่อน ยัดเข้ามาครับ อ่ะ อันนี้ยัดมา น้ำแข็ง น้ำแข็งเหมือนไม่ค่อยได้ใช้เลยถ้าเกิดเราแบบมี เออเขาเรียกอะไรนะ เออมีเนี่ย เอ่อ อะไรวะ <laughs> มีของขายเนี่ยแบบเหมือนไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แล้วนะตอนนี้นะ อาจจะมีได้ใช้บ้างนิดๆหน่อยๆนะ แต่ก็เก็บเก็บไว้ก่อนนะไม่เป็นไรหรอกนะ เก็บไว้เลยเจ๊ ไม่ต้องเอาไปใช้ชั้นนะ เพราะเหมือนแบบไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เจ๊ ขอบใจเจ๊ แล้วก็อันนี้ซุป ผมว่าใช้แน่ๆซุปเนี่ย ผม confirm แล้ว เจ๊ เจ๊มาแซงคิวอีก เวรกรรม เออเจ๊ครับ ชันอีกแล้ว ผมเบื่อชัน <laughs> ชอบกรึกไปกรึกมานะอันนี้นะ อ่ะ อันนี้โอเค ส่วนแก้วเจ๊ฝากเก็บให้หน่อยครับ ขอบคุณครับ ดีมาก อันนี้น้ำกระป๋องนะ กระป๋องไว้บนหน่อยนะ กระป๋องไว้บนหน่อย โอเค กระป๋องไว้บน ส่วน น้ำทรงน้ำซุปอันนี้เหมือนจะต้องเอาไปเวฟปะ เอาไปข้างหลังได้ไหมอ่ะ เออเอาไปเวฟได้นะเดี๋ยวขอไปเวฟก่อนได้ไหม ปุ๊บ แล้วมันเวฟยังไงวะ อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เปิดแล้วก็เอาอันนี้อ๋อเข้าไปเวฟอ๋อโอเคเอาไปอุ่น แต่มันจะเสียเวลาไหมอ่ะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยซุปซุปซุปหัวทิ่ม โอ้ยดีนะมันไม่พัง <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วซุปเกือบหัวทิ่มแล้วอันนี้ไอ้นี้ไว้นี่ก่อนก็ได้เผื่อแบบ ฉุกเฉินนะฉุกเฉินใช้ใช้ฉุกเฉินอะไรอย่างงี้เนาะ อ่าแล้วก็เบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์เจ๊เอาเบอร์เกอร์มาก่อนเออ กดผิดเอ้ย เจ๊ขอบคุณ ไปครับอันนี้ซุปนะ อันนี้ซุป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 มันต้องเวฟเลยปะวะผมก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ อาจจะต้องเวฟเลยก็ได้เนาะอันนี้อ่ะ เอาเข้าไปเวฟก่อนนะครับมันจะมันจะร้อนตลอดเวลาไหมเนี่ย วันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันปุ๊บ อ่ะดันเข้าไปสิทีนี้ไม่ดันให้อีเฮ้ยเดี๋ยวผมจดเช็คนี้ก่อนลืมลืม ต้องเช็คโทรโข่งออกซิเจนอะไรอย่างนี้ก่อนนะนะ นี่ ธนเพลิง มันจะมีแบบว่าอันนี้ปะวะ เออเขาเรียกว่าอะไรนะแบบรถรถเออเครื่องบินไฟไหม้มีปะวะ <laughs> แล้วเราต้องรีบโดดหนีอะไรเงี้ยยังไม่น่ามีเนาะ เอออย่ามีเลยนะผมผมเดี๋ยวผมตายหาเอา <laughs> เดี๋ยวไม่รอดเอานะอันนี้นะ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมโอเคเออ อันนี้เสร็จแล้วก็ปิดเลยจ้า อันนี้ก็เสร็จหมดแล้วเนาะปิดมาปุ๊บแล้วก็ล็อกโอเค อันนี้ขนมปังอันนี้น้ำเบอร์เกอร์อ๋อเบอร์เกอร์อยู่นี่โอเค หยิบเบอร์เกอร์มาเลยเราจะเอาไปเวฟต่อนะอันนี้นะเฮ้ยเบอร์เกอร์ขึ้นลาไว้เนี่ยคุณ ทำไมข้างบนมันแปลกๆวะเหมือนลาขึ้นเลยคุณ <laughs> ผมคิดไปเองบอกว่าเหมือนลาขึ้นมากเลยนะ อาจจะคิดไปเองก็ได้นะเออไม่มีอะไรหรอก เออขนมปังก็เพิ่งทำมาสดใหม่นะอันนี้ แต่ข้างบนมันเหมือนลามากเลยนะคุณดูดีๆสิเออ ใช่เลยอะนะ เดี๋ยวดิฉันขอเอามาตรงนี้กันนะคะ นี่เป็นไงเบอร์เกอร์น่ากินป่ะ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เออลูกค้าไม่เห็นหรอกนี่ไง เนียนๆครับเนียนๆ นี่ก็เนียนๆไปนะคุณลูกค้าไม่เห็นหรอกนะทำไมแบบโอ้ย อันนั้นรวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว นี่เป็นไงล่ะ แล้วเราเวฟไงวะ นี่ไปเลยเหรอเวฟเลยเหรอปุ๊บสี่สิบวิ อ๋อโอเคสี่สิบวิต้องอุ่นก่อนใช่ไหมแล้วเราค่อยแบบไอ้นี่เนาะ อุ่นสักสี่สิบวิไปก่อนนะโอเค อันนี้เราเช็คเสร็จแล้วเนาะเอาละเดี๋ยวเราจะต้องทำการ เช็ค boarding pass แล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราสักครู่นะ เราขอยืนยัน confirm เมนูก่อนได้ไหม นี่นะขอ confirm เมนูก่อน โซดาเราเอาเข้ามาแล้วใช่ไหม เออเข้ามาแล้วเนาะโอเคเพิ่มมาห้าเนาะ เพิ่มแล้วอันนี้ยังไม่เพิ่มปะวะเออก็เพิ่มมาแล้วนี่สิบสาม เออสิบสามสิบสาม ขอสักสิบสามเนาะ โอเคเพิ่มไปหมดละ แล้วก็ confirm ไปเลยปุ๊บโอเค confirm เมนูแล้วลองเรามีของกินกันแน่นอนนะรอบนี้นะไม่ต้องห่วงนะนี่เปิดมาสิ โอ้โหควันฉุยเลย นี่เก็บใส่กล่องไปก่อนได้ไหม เออได้อยู่ได้อยู่ว่าคงไม่นี่เนาะ คงไม่แบบเออเกิดข้อผิดพลาดอะไรอย่างนี้นะแบบจู่ๆก็แบบเออไม่เย็นไม่ไม่ร้อนอะไรอย่างนี้นะไม่น่ามีเนาะ ผมอุ่นให้แบบดิบดีแล้วอันนี้รับรอง คุณลูกค้าชอบแน่นอนนะอันนี้ โอเค แล้วก็เบอร์เกอร์เอาไปยัดต่อแทนเลยครับอันนี้ปึ๊บ เราจะเวฟเบอร์เกอร์ต่อนะอันนี้นะหวังว่าคงเออ หวังว่าคงจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะอันนี้นะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ต่อเลยนี่เวฟเสร็จแล้วมันก็จะเป็นควันฉุยๆอย่างนี้นะ ลาขึ้นเหมือนเดิมนะอันนี้ <laughs> ลาขึ้นเหมือนเดิม โอ้ยตายตายตายโอ้โหไหม้ปะเนี่ยทำไมมันเหมือนไม่ไหม้วะอ๋อมันเงามันเป็นแค่เงานะโอเคอย่าคิดมากครับอย่าคิดมากเป็นแค่เงาเงานะครับ เอาไปแหละ ผมว่าเบอร์เกอร์มันใหญ่ไปวะแม่ง <laughs> มันใหญ่ไปแล้วมันดูลำบากนะอันนี้ อันนี้ก็หนึ่ง เฮ้ยพอดีเลยเอาเฮ้ยมาหน้าอีกแล้วไปข้างหลัง อืมนะ ไม่รู้จะพูดยังไงเอ้ย นี่ได้ที่แล้วเวฟเลยปุ๊บโอเค คุณลูกค้ารอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะไป boarding pass ให้แล้วครับนี่คุณลูกค้าอยู่ไหนวะ เจ๊ยีรอรับได้เลยนะอันเนี้ย เอ่ออันนี้ เช็ค boarding ครับ
The aircraft is now ready for boarding.
โอเค ไปแล้วครับเดี๋ยวไปเช็ค boarding ก่อนเดี๋ยวสักครู่นึงนะ เดินไปก่อนเดินไปก่อนช้าหน่อยไม่ต่อคิวกันเลยจ้าพร้อมแล้วจ้าเอ้ยยังมีตังค์อยู่นี่หว่าเกือบแล้วเนี่ยเกือบ หูฉิวเฉียดนี่ต้องต้องลืมไปว่าต้องจ่ายค่านี่อีกเนอะนี่อะไรอะ boarding อะไรอะ
The aircraft is now ready for boarding.
อ๋อกดตรงนี้ได้ปะโถ ว่าผมไปกดตรงนู้นทำไมวะนี่ซื้อไปเก้าสิบเก้าเหลือยี่สิบห้าเหรียญ <laughs> พอดีตัวเลยเว้ย
You've done a great job.
ไปเลย จ้า ขอขอเช็คตั๋วก่อนเด้อเดี๋ยวมา
That's fine.
You have a very beautiful figure.
It's okay now.
That's fine. Enough.
โอเคเจ๊เรียบร้อยโอเครอบนี้ครบนะ มีอยู่ทั้งหมดสามสิบแปดคนนะโอ้โหถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ในรอบนี้เนาะ เอออาจจะน้อยๆหน่อยนะ boarding pass รอบนี้นะหรือว่าเราทำชื่อเสียงไม่ค่อยดีวะ <laughs> ลูกค้าเลยไม่ค่อยอยากจะมาวันนี้เฮ้ยอ่ะไม่เป็นไรหรอกเนาะเฮ้ยเจ๊ลืมลืมผมบอกให้เจ๊ไปต้อนรับหน่อย เออเจ๊เจ๊จ่าเจ๊ เจ๊ไปต้อนรับหน่อยเจ๊ นี่ไปต้อนรับหน่อย
Noted. I'll take action immediately.
ใจจ้ะ ฝากด้วยเจ๊ฝากด้วยนะ ลูกค้าเราเยอะนะลูกค้าเราเยอะ อ้าวละอันนี้โอเคมันยังเป็นซุปอยู่ใช่ไหมโอเคมันยังร้อนๆอยู่นะ ถือว่าใช้ได้นะนี่ใช้ได้นะโอเคอันนี้ออกมาเลย ขออนุญาตใส่ก่อนหน้านี้ปุ๊บ ปึ๊บโอเคแล้วก็อันนี้ ปึ๊บ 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 โอเคเรียบร้อยตรงนี้สวยนะ ถือว่าอุ่นเวฟกันหมดแล้วนะอันนี้นะโอเคเดี๋ยวเราเอาไปใส่ใส่ชั้นก่อนนะ ดึงดึงลูกค้าขึ้นมาเตือนมาเหรอครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตเอ่ม เอ่ออันนี้อะไรวะ อ๋ออันนี้ขนมปังป่ะ โอ้โหเจ๊เอามาใส่ในชั้นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตายเถอะ เจ๊ขออนุญาตไปเช็ค
I understand.
cabin หน่อยขอบคุณครับ
I'll do it right away.
ดีมากหน้าที่ผมเยอะแล้วเจ๊นะ <laughs> หลังๆเริ่มหน้าที่เยอะขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้ขอฝากเจ๊หน่อยนะผมเริ่มไม่ไหวอันนี้เริ่มแบบทำตัวเองไม่ไหวละ ทำด้วยตัวเองเริ่มไม่ไหวนะให้เจ๊เขาช่วยหน่อยนะอันนี้นะแบบงานเริ่มเยอะขึ้นนะอันนี้ แล้วก็ ซุปซุปซุปมันเต็มแล้วนี่หว่า มันได้แค่สี่ชั้นเนอะต่ออัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาอีกอันนึงมาได้ได้เนาะ นี่นะเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์เก็บมาปุ๊บโอเค หอมไหมจ้าคุณลูกค้าจ๋า นี่นะหอมช่วย <laughs> กลิ่นน่าจะหอมๆหน่อยนะนี่นะ ยั่วยวนคุณลูกค้านิดนึงนะอันนี้อาจจะไม่เป็นไรหรอกนะ แล้วก็อันนี้เนาะ เอาอันนี้มา โอเค ผมว่าเบอร์เกอร์มันน่าจะมีคนซื้ออยู่แหละนะ แต่ผมว่าน้ำเนี่ยออกมาก่อนสักอันหนึ่ง น้ำน่าจะเยอะไปเฮ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิด ไหนๆก็กดไปแล้วเออเปิดไปเลย นี่แล้วก็เอาเบอร์เกอร์มาอีกสักอันหนึ่งเนาะอันนี้ขยับชั้นขึ้นไปเลยเออ เอาของข้าวไว้ข้างบนเอ้ยเอาเอาน้ำไว้ข้างบนเนาะอันนี้ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวตรงนี้เคลียร์ครบแล้วเนาะขนมปงขนมปังนงน้ำอยู่นี่นะโอเค เจจุงจิจูอยู่นี่โอเค พร้อม ส่วนชงชาเผื่อเผื่อเผื่อ เผื่อว่าเขากินกันอะ อันนี้ tea อันนี้ coffee อะ สลับฝั่งก่อนนะ โอเค ตรงนี้แจ่มเรียบร้อย พร้อม เอาละเดี๋ยวดิฉันจะไปช่วยข้างหลังนะคะ เพื่อจะเช็คข้างหลังดิดูดิโอ้โห คนมันน้อยจริงว่ะ <laughs> คนไปไหนหมดเนี่ยหรือสายการบินเราเริ่มชื่อเสียงไม่ดีวะเออลุงครับ นั่งดีๆหน่อยนะครับคาดเข็มขัดด้วยครับ โอ้พี่สุดหล่อโอเคนั่งดีมากเลยจ้าเป็นที่ตัวอย่างของสังคมนะ อันนี้โอเคดีดี อันนี้ดีลุงดี อันนี้เจ๊มันยังไม่ได้กินข้าวเจ๊ปิดไปก่อนขอบคุณครับ อันนี้นั่งดีๆเจ๊โอเค เข็มขัดกันไม่คาดแหมครบเซตเลยเจ๊อันนี้คาดเข็มขัดแล้วโอเคคาดครบแล้วอันนี้อย่าเพิ่งแดกข้าวจ้าเก็บไปก่อนจ้า อันนี้ด้วยจ้าเก็บก่อนนะจ้า เออปรับเบาะทำไม ผมจะเก็บอันนี้ให้โอเคดีมาก ตรงนี้เจ๊เขาน่าจะเคลียร์ให้แล้วเนาะ โอเคตรงนี้เจ๊เขาเคลียร์ให้แล้วล่ะพร้อมไปพร้อมจะ landing แล้วจ้า เออกัปตันจ้า check complete
Captain, cross-check complete. Ready for pushback.
โอเคจ้าแล้วก็ welcome เลยจ้าได้ยังวะ ยังนี่วะ
Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. We are currently taxiing and expect to be airborne shortly. We're expecting great weather throughout the flight and at our destination. Our cabin crew is here to ensure you have a comfortable flight. If you have any questions or need assistance, please don't hesitate to ask. Sit back, relax, and enjoy the flight.
Ladies and gentlemen, we are now preparing for departure.
Welcome จ้า welcome message
At this time, please ensure your seatbelts are fastened, your seatbacks and tray tables are in their full upright positions, and all carry-on luggage is securely stowed either in the overhead compartments or under the seat in front of you. All electronic devices should now be turned off or set to airplane mode. Smoking, including the use of electronic cigarettes, is prohibited for the duration of the flight. We appreciate your attention. If you have any questions, please don't hesitate to ask one of our flight attendants. Thank you for choosing Rani Airlines, and we wish you a pleasant flight.
โอเค ตรงนี้เรียบร้อยจ้า เจ๊มา เจ๊กลับมานั่งมาเจ๊ cross check complete ไปเรียบร้อยแล้วนะ message message welcome ก็เรียบร้อยแล้วนะ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว โอเค ทุกอย่างพร้อม แล้วก็เมนูแล้วก็ confirm ไปแล้วเนาะ นี่ confirm เรียบร้อย business class ล่ะ แล้วก็ไม่ต้อง confirm แล้วเนาะ เฮ้ย ลืมซุปนี่หว่า perfume ก็มี ลืม จะบอกนะ จะ กูเอาอีกแล้วก็จะ เสียตังค์อีกแล้ว กดผิด ลืม โอ้โห น้ำหอม เก้าร้อย ครับ ผมลืมอีกแล้ว ผม ว่าแล้วเกมนี้จนแน่เลยตรงนั้นเล่นเกมนี้มา โอ้ย economy ผมอัดไปหมดแล้ว แต่ลืม business class ลืมอัดน้ำหอมกับซุป เจ็บไปถึงตัว เจ็บไปทั้งใจ เก้าร้อยเลยนะคุณ ดูตังค์ผมเลยยี่ห้า หมดแล้วผมหมดแล้ว จนอีกแล้วนะ
Noted.
Cabin crew, prepare for
I'll take action
โอ้
takeoff.
immediately.
ไปเจ๊ เราคงกินแก่ไปสักพักเลยเจ๊ เอาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงหาย ผมว่าเสียงอะไรหายวะ อันนี้เสียงหายอีกแล้ว อ่ะ มันชอบปรับเสียงให้เองนะคุณขออภัยด้วยนะ music ก็ไม่ต้องหน้านี้ปิดไป ไปเลยจ้า เออถึงชั้นบรรยากาศแล้วจ้า <laughs> โอ้เซ็ง ยังเซ็งไม่เลิกกันนี้เลย อ่ะนะ ผมนี่แบบเอิ่ม ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว หมด หมดกำลังใจ <laughs> หมดกำลังใจจริงๆ อันนี้เหมือนไม่ต้องใช้แล้วแหละนะ ดูทรงแล้ว เอาแค่โค้กเลยละมา นะ เบอร์กงเบอร์เกอร์ก็ไม่น่าได้ใช้ <laughs> เพราะเราไม่ได้ add เข้าไป โอ้โห ควันจุ๋ยขโมงเลย แต่เราไม่ได้ใช้ ยอมรับความจริงครับทุกคนนะ ว่าเราลืมจริงๆ ทำใจต่อไป <laughs> โอ้ย เป็น นะ สวัสดีครับ คุณลูกค้า เอ่อ เราจะ confirm
Good day, ladies and gentlemen. We would like to inform you about the food and beverage service on this flight.
แจกเสิร์ฟ อาหารแล้ว นะครับ
We are currently in the process of serving meals. We invite you to check the menu provided in the seat pocket in front of you.
เอาไหมจ๊ะ เอาโค้ก ได้แค่โค้กแล้วครับ เพราะ มีแค่นี้
To serve you better, please let us know your choice when we approach your row.
โค้กจ้า
We will serve food and beverages first, followed by souvenirs and other items.
โค้กกับ ขนมปังเอาเวน ขนมปังด้วยเหรอ
Please relax and get ready for your meal. If you have any special requests or need assistance,
ซุปก็มีนะครับ <laughs> ไม่เอาเลย ซุปแบบไม่ ได้ใช้อะไรเลย
please don't hesitate to call a cabin crew.
อ่ะ อันนี้ซุป
Thank you for flying with us and we wish you a pleasant meal.
ซุปออกมา โอเค ซุปมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะ ทิ้งๆไปเลยเนี่ย กินกันเองนี่แหละ คุณเลยลูกค้า คุณลูกค้าครับ ขนมปังครับขออภัยนะ
Not too bad.
อาจจะแบบเอ่ม
Great.
มีความไม่เรียบร้อยเกิดขึ้นนิดหน่อยนะครับ พอดีดิฉันลืม confirm flight ค่ะ
Good enough.
ของฟรีไปนะจ๊ะ
Nice.
โครกจ้า นี่จ้า แกบแล้วจ้า
Good.
กินแกบแล้วจ้า <laughs> โอ้ย เอ้ย ทิ้งไปอีก เอ้ย ไม่เป็นไรหรอก ของฟรีนั่นน่ะ เริ่ม เริ่มไม่ค่อยสนใจของฟรีแล้วนี้ โครกจ้า โครก เอาไปให้หมดเลยจ้า ชอบจ้า เอาทิ้งไปอีก เวรกรรม นี่จ้า ขนมปังจ้า
Fantastic.
อันนี้ขนมปังจ้า ขนมปังจ้า ขอบใจจ้าลุง จะมีความเมตตากรุณาให้ผมนะ ซื้อยังซื้อโค้กกันบ้างนะ
Exactly what I was looking
โอ้จน
It's excellent.
จนอีกแล้วนะ เล่นเกมนี้แล้วผมจนนะ ไม่รอดแน่นอน
Hair is beautiful.
อ่ะ อันนี้จ้ะ
This is
ทิ้งอีกแล้ว ไม่ได้จะทิ้ง
what I was looking
อ๋อไม่ได้เอาถูกแล้วนี่หว่า
It's fine.
พอดีเก้าอี้มันโต๊ะมันนี่โต๊ะมันไกล
I'm quite satisfied with.
นี่น้ำจ้า
That's fine.
น้ำเยอะๆเลยจ้า จะได้ไม่ขาดทุน
Fantastic.
It's excellent.
มันขาดทุนอยู่แล้วล่ะคุณเด้
Enough.
ดูยังไงก็ขาดทุนแน่ๆนอน
Enough. Enough.
โอ้โหน้ำน้ำหอมมาก็ไปเก้าร้อยแล้วคุณ เอ้ยไม่เหลืออะไรแล้วตอนเนี้ยชุดก็ไม่ได้เปลี่ยนนะเนี่ย
This is not what I This is exactly what I was looking for.
ใส่ชุดเน่าๆไปเหมือนเดิมนะ นี้
It's okay now.
อ่าแล้วก็โซดา นี่เอาไปจ้า อันนี้หมดแล้วเอาชั้นใหม่ นี่
Good enough.
แล้วก็อันนี้จ้ะ
Fantastic.
ขอบใจจ้ะ
That's right.
โอ้ย ยับยับเลยอันนี้ยับยับเลย
That's absolutely right.
โอเค โอ้ย ไม่เหลืออะไรเลยเว้ยกลับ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 อ่ะเสร็จแล้วครับคุณลูกค้าโอ้ยอืมดูแล้วก็เจ็บใจนะหอมฉุย <laughs> ทำมาซะดิบดีลืมกดอีกแล้วผมไปกดแต่ Economy ป่ะไม่ได้กด Business Class จบเฮหมดเลยนะเนี่ยโอ้โหเห็นสีเห็นหน้าแล้วก็อยากกินนะแต่เออทำไม่ได้ครับพอดีคุณลูกค้าเออพอดีแอร์โฮสเตสของเราไม่ได้ add เข้าไปนะคะอะไรอย่างงี้เอ้ยจะเอาหวยเหรอนี่จ้ะหวยมีแค่หวยนะจ๊ะเก็บไปก่อนจ้ะเอาหวยมาจ้ะนี่จ้าหวยจ้าอันนี้ก็หวยจ้า
That's right.
Great.
อันนี้หวยจ้าลุงเอ้ยไม่ใช่ลุงนี่หว่าเจ๊เขาเอาอันนี้นี่หว่า
I'm quite satisfied with.
อันนี้หวยจ้าโอ้โหยับยับขาดทุนขาดทุนยับยับเลย
Fantastic.
Really satisfying.
ครับตอนนี้
That's right.
น้ำหอมก็ ไม่มีใครซื้ออ่ะเก็บมา
Good enough.
Great.
It's fine.
ใช้จ่ายไปจ้า
Enough.
ขอให้ลัคกี้กันนะจ้าทุกคนนะจ้า
Nice.
Good enough.
This is
นี่เอ้ยแต่ เราบวกเราเราบวกเงินมามันก็ได้อยู่เว้ยน่าจะพอดีได้ได้อยู่นะ
Fantastic. Perfect.
ข้างหลังอย่าเอาเยอะครับเหลือแค่สี่ใบนะจ๊ะ
Great. Nice.
สองใบจ้าสุดท้ายจ้า
This is exactly what I was
หมดแล้วจ้าหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วล่ะเออน้ำหอมมาไม่มีใครเอาเลยไม่เอาได้ไงล่ะก็เรา
Good enough.
<laughs> เราไม่ได้แบบแอดเข้ามาเนาะ ไม่มีใครเอา
I'm not happy.
เออกดผิดนี่หว่าเมื่อกี้กดผิดนี่ไม่มีแล้วจ้าออเดอร์หมดจ้าขออภัยจ้าฟิตเนสเรียบฟิตเนสเรียบร้อยนะหมดเรียบร้อยนะอันนี้ไม่เหลืออะไรแล้วนะของหมดแล้วตูดหมดตูดแล้วด้วยอันนี้เอาล่ะเดี๋ยวเราก็ต้องรออ่าอะไรนะรอคุณลูกค้าเขาไอ้นี่เนาะรอคุณลูกค้าเขาใช้ขอทิชชู่ได้นี่นะเดี๋ยวเราต้องเข็นไปรอนะอันนี้ต้องเข็นรอปะวะหรือหมดแล้ววะเอออาจจะไม่ต้องเนาะรอเก็บถังขยะทีเดียวเลยนะอันนี้น่าจะใช่อ๋อโอเครอคุณลูกค้ากินกันได้เสร็จก่อนนะอันนี้เฮ้ยมีงูงูเกามาแล้วงูเกาอยู่ไหนนานๆจะเจอทีนึงไหมงูเกาใครพกงูขึ้นมาบนเครื่องครับฟังเสียงก่อนเอ๊ะ ไม่ใช่เว้ย นี่ คุณลูกค้าเอางูมาได้ไง เด็ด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 คุณลูกค้าแบบ เออ มานี่ เออ อย่าจะฉกอย่าฉกอย่าฉก เอ้ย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  ตายแล้วมั้งผมเนี่ย ตายแล้วมั้งเนี่ย จิบสิ เออ <laughs> ตายแล้วมั้งเดี๋ยวผมนี่ <laughs> โอ้ย นะ ถ้าทำขนาดนี้ผมน่าจะตายไปแล้วตอนเนี้ย งูกัดผมแล้วแหละนะ หยิบปล่อยหยิบปล่อย <laughs> ไม่น่ารอดนะอันนี้ ทิ้งงูถังขยะนะ งูแต่งูไม่ได้ตายนะคุณนะ อยู่ในถังขยะอะไรนะ เออ แปลกไหมล่ะ อันนี้เก็บของจ้า ถังขยะมีไหมจ้า นี่จ้า เออ พนักงานจนจ้า ตอนนี้เป็นหนี้จ้านะ ซื้อน้ำหอมมาแต่ไม่ได้ขายจ้า <laughs> โอ้ย อันนี้จ้า เก็บมาเลยจ้า เก็บจ้า ขอบใจจ้า อันนี้ก็เก็บมาจ้า ลุงจ๋า โอเคจ้า เรียบร้อยนะ เดี๋ยวดิฉันขอเช็คของก่อนนะจ๊ะ เช็คว่าคุณลูกค้า เอ่อ พร้อมไหมนะ อันนี้อะไรเงี้ยนะ เออ อันนี้พี่ครับ บักอีกแหละนะ บักเหมือนเดิมนะ เราทำอะไรไม่ได้นอกจากให้เจ๊เขาไป เอ่อ เช็คนะ เจ๊ จ๋า
Copy that. I'll get it done.
เจ๊ เจ๊ไปเช็ค cabin หน่อยขอบ
I understand.
คุณครับ
I'll do it right away.
โอเค ขอบคุณ ฝากเช็คหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม dim ไฟแล้วนะ เดี๋ยวจะลง landing กันแล้วเนาะ
Ladies and gentlemen, we are now beginning our descent and will be landing shortly. Please ensure that your seatbelts are securely fastened, your tray tables are stowed away, and your electronic devices are switched off or in airplane mode. If you are seated next to a window, please ensure your window shades are raised for landing. We will be dimming the cabin lights for landing as well. If you need some light, there is a reading light above your seat. On behalf of the entire crew, thank you for choosing to fly with us today. We wish you a safe and enjoyable onward journey. Thank you and good day.
ขอบใจนะจ๊ะ ฝากเดี๋ยวเดี๋ยวผมฝากให้เจ๊เขา
Understood. I'll take care of it right away.
จัดการนี้ก่อนนะ เอาเจ๊หมดแล้วเหรอเจ๊
Cabin crew, please prepare for landing.
อ๋อ ผมเผลอไปพูดนะเขาก็เลยบอกจะขอ landing นะอันนี้ เดี๋ยวๆขอดูซิว่า โหเจ๊ยังตรวจไม่เสร็จเลยเจ๊มานั่งแล้วเหรอ ผมทำเองก็ได้วะ เจ๊มาลุง คาดเข็มขัดดีๆลุง อันนี้ปรับเบาะดีๆนะลุงนะขอบใจครับ โอ้ยโอเคเจ๊นี่ผมว่าโดน complain แน่เลยโดน complain แบบอะไรนักหนาเนี่ยจะให้ดิฉันดันหลังอะไรนักหนาเนี่ยฮะอะไรเงี้ยแน่นอนเชื่อผม ก็อันนี้นั่งดีๆครับ แล้วก็อันนี้เก็บเก็บจานด้วยนะ เก็บจานด้วย โอเค โอ้โห นั่งกันเบียดมากเลย อันนี้นั่งกันดีๆนะครับ เป็นให้เกียรติกับคนอื่นด้วยนะครับ อันนี้ อันนี้โอเค เจโอเค อันนี้ลุงครับ เก็บ เก็บกระเป๋าเนอะเอ้ยไม่ใช่เก็บกระเป๋า เก็บ เก็บจานหน่อยนะครับ เก็บที่วาง วางอาหารนิดนึงนะ อันนี้โอเค อันนี้โอเค หน้าต่างล่ะ หน้าต่างโอเคนะ อันนี้ปิดทำไมเจ๊ เปิดหน้าต่างหน่อยครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามองไม่เห็นอะไรนะเจ๊นะ เปิดหน้าต่างหน่อยจ้า อันนี้ก็เปิด เปิด เปิด อันนี้ปิดอีกแล้วเจ๊ทำไมเจ๊เจ๊ชอบปิดหน้าต่างวะ ไม่เข้าใจ ผมแล้วงงจริงๆเลย อันนี้ลุงอีกคนนึงมา เปิดหน่อยครับ โอเค เช็ค complete ไปครับ เออไปเลย ไปเลยครับกัปตัน เออ กัปตันอยู่ไหนวะ กัปตัน landing เลย
Captain, we have completed the final check for landing.
ไปเลยจ้า นั่งเลยจ้า ถึงพื้นแล้วจ้า คุณลูกเรือจ๋า โอ้ย ทำไมรอบนี้เล่นแล้วแบบเหมือนเซ็งๆ <laughs> เซ็งสิคุณ ผมลืมเพิ่มของเข้าไปนะ แล้วมันเช่าได้แค่ครั้งเดียวด้วยนะ แบบหายแล้วหายเลยนะอันนี้นะ ผมบอกเลยว่าแบบมันค่อนข้างจะแบบ เอิ่ม ถ้าเราพลาดคือพลาดเลยนะ เงินไม่มีเลยนะ เงินหายหมดเลยนะอันนี้นะ
Ladies and gentlemen, we have just landed safely.
โอเค
For your safety and the safety of those around you,
ลืมปิดนี่ หว่า
please remain seated with your seatbelt fastened and keep the aisles clear until we are parked at the gate and the captain has turned off the fasten seatbelt sign. Please use caution when opening the overhead compartments, as items may have shifted during the flight. We'd like to thank you for joining us on this trip, and we look forward to seeing you on board again in the near future. See you again.
โอเคจ้า thank you นะจ๊ะที่มาใช้บริการของเรานะจ๊ะ เอ้ย ไป skip เลยไม่รอ เสียเวลา มาเลยจ้า เปิดแล้วจ้า ไปเลยจ้า เจ๊มา ยืนนั่งต้อนรับ ลูกค้าเชิญออกไปเลยจ้า
Copy that. I'll get it done.
นี่เปิดให้นะจ๊ะ จริงๆเราไม่ต้องเปิดกันเลยนะให้เขาเปิดเองก็ได้เนาะ เออ เราจะมาเปิดทำไมวะ ไม่เป็นไรหรอก เพื่อความเรียบร้อยของเรา เราก็เปิดๆไปเนาะ แบบบริการจะได้ดิบดีอะไรเงี้ยนะ แบบให้เขาบริการดีๆหน่อยอะไรเงี้ย เพราะว่าสายการบินเราก็ไม่ใช่สายการบิน high class อยู่แล้วนะ เป็นแบบสายการบิน low class นะอันนี้นะ เออ แบบ เอ่อ บริษัทใกล้จะเจ๊งเลย <laughs> เรามาแบบบริการให้แบบ เราต้องบริการดีๆหน่อยให้คนจะได้มาใช้บริการนะ บริษัทจะได้ไม่เจ๊งนะนี่นะ เออ ไม่รู้จะโดนฟ้องเมื่อไหร่นะบริษัทนี้นะ อ่ะ เปิดไป เปิดไปจ้า นี่คุณลูกถึงลูกค้าจะน้อยแต่ผมก็บริการเต็มที่นะจ๊ะ ไปเลยจ้า thank you จ้า ขอบคุณจ้า โอ้ยนี่บังนี่หว่าช่างแม่ง ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า ไปเลยจ้า ถึงแล้วโทรบอกด้วยนะตัวเองนะ หืม ใช่ไหม โทรบอกนะตัวเองนะ หืม ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า คนน้อยมากเลยจ้า รอบนี้ ขาดทุนยับเลยจ้า ดีทิ้งหมดเลยจ้า อุ้ย สกายลูกี้ โอเค ไป ผมไม่รอนะเจ๊ ไปแล้วนะ เสียเวลาอยู่นะ ดูไปก็เสียเวลา <laughs> ไปดีกว่านะดีนะ จะได้ทุนคืนไหมเนี่ย ผมก็ไม่ทราบ โอ้เจ๊เดินนำริ้วมาคนเดียวเลยเว้ยเฮ้ย แหมรีบเลยเจ๊ มาแล้วสนามบินมิวนิกอะ อ๋อ ขอตังค์เพิ่มมั่งได้ไหมอะ ตังค์ไม่มีแล้ว income แปดร้อย ได้จริงปะวะ อันนี้ก็โอ้สองดาว โอ้โหสองดาว โอ้โห ดาวเดียว ยับยับเลยอันนี้ โอ้ย โดนยับยับเลยนะอันนี้ <laughs> โอเค ช่างมันเถอะนะ ปิดไป ยอมรับอย่างเดียวนะ อันนี้ทำได้แค่ยอมรับนะ อันนี้บวกมาหกร้อย เอ้ยทำไมมันบวกน้อยจัง บวกมาหกร้อย อ๋อ อี เอ็กซ์ พี เนาะ อี เอ็กซ์ พี ไป กลับบ้านดีกว่าอันนี้ เราเจ๊งแล้วนะ อันนี้เหลือสี่ร้อยนะ โอ้โห ต้องไปทำ flight บ่อยๆนะอันนี้นะ แบบหมดตูดแล้วจริงๆนะ นี่หมดตูดแล้วนะ เออ ไม่มีตังค์แล้วนะหมดตูดนะ ปลายจ้า ปลายจ้า อันนี้กลับบ้านก่อนดีกว่านะจ้าเด็กๆนะ มาจ้าแท็กซี่
Hey, taxi.
ไป กลับบ้าน เห็นแล้วเหนื่อยท้อท้อแท้ๆ <laughs> ไปนอนเลยไม่ต้องรอช้านะนี้ปั๊บโอ้ยไม่มีโทรศัพท์มานะ โอเคอ่ะทุกคนครับสำหรับใน part part นี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม Thanks for watch ครับผม บ๊ายบายครับ